ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ ผมก็จะมาสอนแก้วิธี แก้แก้แก้แหลกนะครับ แก้ เกมเล่นเกมกระตุกเลยอย่างนี้นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์แอปนี้ไว้ใต้ลิงก์เลยนะครับ ก็ให้เราไปที่ Google นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้เอาไว้นะครับ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ ก็กด โค้ดไปนะครับ แล้วก็รอนะครับ ตกลง เสร็จแล้วนะครับ กดเปิดนะครับ ติดตั้ง เลยนะครับผม แอปนี้ใช้ได้ทุกเกมนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับแป๊บเดียว เสร็จแล้วเราก็ กดเปิดเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้ครับ Setting Snap on Boot นะครับ รอสักครู่นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เหลี่ยมๆนะครับ ก็ให้เรา ไอ้นี่นะครับ สร้างสร้างไฟล์โฟลเดอร์นะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ อยู่ไหนวะ เอาใหม่เอาใหม่ อยู่ไหนวะ
เต เตปะ เต ปะ เต ปะ
ก็ตรงนี้ให้เขียน สัก หนึ่งพันครับ หนึ่งศูนย์สองแปด ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ให้เอาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะสี่สิบ โอเคนะครับ แล้วกดเซฟตรงนี้เลยนะครับ ข้างล่าง ซ้ายซ้ายล่างนะครับเรากดไป อะไรวะนะ เราเอาสัก ห้าร้อย เซฟ ได้ไหมโอเคครับได้แล้วนะครับ ก็จะเลื่อนขึ้นนะ
เสียงคุณแต่ไม่ดีทำไมอ่ะ หนูอ่ะ
ก็ลองดูกันได้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ